สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้เปลี่ยนแนวมาฟังหลานยายนะคะกำลังเล่นดนตรีอยู่นะคะ นางเป็นเด็กที่ชอบดนตรีมากๆเลยนะคะ เล่นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นไวโอลินไม่ว่าจะเป็นเปียโนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการซ้อมนะคะ นางก็จะซ้อมทุกวันเนาะนางชอบนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ หลานยายชุดดำนะคะ หลานยายจอยนะคะ ให้ชมบรรยากาศกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ไปฟังหลานสาว เล่นดนตรี ซ้อมดนตรีกันนะคะ เราเป็นยายก็สนับสนุนนะคะ ให้หลาน ในการจัดกิจกรรมอะไรก็ที่เขาชอบก็ เต็มที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะใครปิดประตูแล้วเหรอ
ขอขอบคุณ